ไอ้ทองไอ้ทองไอ้ทองพอดีว่าฉันมีเรื่องให้นายช่วยนายช่วยฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ
อ๋ออะไรอ่ะนายจะให้ฉันช่วยอะไรอ่ะเพื่อนเนาะบอกมาได้เลยบักแตงโม
ช่วยซื้อปืนฉีดน้ำให้ฉันหน่อยได้ไหมเจ้าทองนะขอร้องล่ะ
เยอะ
ยิงมาเลยว่าไม่เจ็บหรอกนะ ยิงไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บโอ้ไม่คันไม่คันไม่คัน
ใส่หน้าเลยนี่ยิงยิงเขา
เจ็บตีนอ๋อเจ็บตีน ฉันเห็นเจ้าโพดแล้วก็เจ้าเปิ้ลมันเล่นกันอย่างสนุกสนานฉันก็อยากจะเล่นบ้าง
แต่ว่ามันอันตรายนะเราจะเล่นจริงๆเหรอ
เออไม่เป็นไรหรอกนะมันเป็นน้ำมันยังไม่ถึงวันสงกรานต์ฉันเข้าใจแต่ฉันอยากจะเล่นนะนะเข้าใจใช่ไหมเนี่ย <laughs> อยากได้ขอร้องแหละ
โอ้เข้าใจแล้วโอ้เดี๋ยวไปซื้อให้นะโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปซื้อให้โอ้ยงอแงจริงๆเลยเนี่ยเจ้าบักแตงโมเนี่ยใช้ฉันมาซื้อปืนฉีดน้ำมาเฮ้ยงอแงเหมือนกับเด็กเลยเฮ้ยเซ็ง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 เอ้ยตัวอะไรอ่ะเอ้ยตัวอะไรอ่ะโอ้ยตัวใหญ่มากมโหฬารเลยอ๋อกระปอมกระปอม
แบกสี
เออไปขี้อีกแล้ว
เอ๊ะพวกนายเห็นไอ้ทองบ้างไหมอะฉันใช้ไปซื้อปืนฉีดน้ำยังไม่กลับมาเลยใครก็ได้ไปตามไอ้ทองทีได้ไหมอะ
ไม่ไม่ไม่อย่าเลยอย่าเลือกฉันเลยนะถ้าเลือกฉันฉันฉันต่อยนะจะบอกไว้ให้เฮ้ยครั้งที่แล้วฉันก็โดนกินไป
โอเคพ่อฉันจะไม่เลือกนายแล้วกันฉันจะเลือกไอ้เปิ้ลแล้วกันโอเคไหมเอาไอ้เปิ้ลไปตามไอ้ทองมาซีนะขอร้องละมันหายไปหลายวันแล้วฉันไม่เห็นหน้ามันเลยอะ
ไอ้ยาทำไมข้างนี้เป็นอ้วล่ะอ๋อมันไม่เหลือใครแล้วนี่เอาไอ้พ่อไปแทงดิ
ไอ้พ่อมารับกรรมมาเยอะแล้วแกก็ไปบ้างสิไม่เห็นจะไปอะไรเลย
โอเคอ้วก็อ้วอ้วไปก่อนนะ
ไอ้ทองลืออยู่ไหนไอ้ทองเฮ้ยนี่มันอะไรนี่เฮ้ยนี่มันหัวของไอ้ทองนี่นะเฮ้ยทำไมหัวไอ้ทองมาอยู่แบบนี้โอ้ยงงมากเลยเออหัวลือเหรอนี่โอ้ไม่นะทองไม่โอ้หัวลือโอ้เออทองทำไมเป็นแบบนี้ไม่นี่มันตัวอะไรนี่โอ้เออตัวนี้จะไม่ได้กินทองไม่อยากกินอ้วนเลยอ้วนไม่อยากตายอย่าทำอ้วนอ้วนวิ่งก่อนโอ้ยวิ่งไม่รอดวิ่งเหมือนเดิมเลยอยากกินอ้วนเลยอ้วนไม่อร่อยเพื่อนอ้วนอร่อยกว่าแหละ
ไม่ชัวร์ว่าหมู
บักแตงโมไอ้เปิ้ลกับไอ้ทองหายไปนานแล้วนะเนี่ย
เออฉันรู้แล้วแต่ที่รู้ๆคือฉันอยากได้ปืนฉีดน้ำมาซื้อปืนฉีดน้ำให้ฉันก่อนได้ไหมอ่ะ
เวลานี้ยังจะมาเล่นปืนฉีดน้ำอยู่แล้วบักแตงโมเตือนสติสติมาโอ้โหสภาพโอ้โหบักแตงโมโอ้โหนายยังจะมาหวงปืนฉีดน้ำอีก
ก็ฉันอยากได้อะ
ไอ้โพดกับบักแตงโมอยู่ที่นี่ใช่ไหม
โอ้นั่นมันตัวเฮเลยนั่นน่ะโอ้ my god บักแตงโมนายจะหนีความผิดแบบนี้ไม่ได้นะเพื่อนนายเป็นคนใช้ให้ทุกคนไปซื้อปืนฉีดน้ำไม่นายแล้วทุกคนก็ตายหมดเลยนะเพื่อนโถ่ไอ้บักแตงโมอย่าเพิ่งหนีไปสิ
ข้าวโพดก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
เข้ามาเลยไอ้สัตว์ประหลาดเย้นี่เอาไปกินปืนฉีดน้ำไปแค่นี่นี่ฉีดเห็นปืนฉีดน้ำธรรมดาแต่มันมีอานุภาพรุนแรงเว้ย
งอมงอมงอม อร่อยจริงๆเลยเอ้ยอิ่มต่อไปก็บักแตงโม
หนีความผิดแบบนี้ดีที่สุดแล้วหนีก่อนหนีก่อนโอ้ยโอ้ยใจจริงก็อยากจะช่วยเพื่อนแต่ช่วยไม่ได้
มาอยู่กับเพื่อนซะดีๆฉันจะกินแกซะ
เอ๋ไม่ยอมแล้วแกมาอาจฆ่าเพื่อนฉันตายซะ
แกชกฉันอย่างนั้นเหรอ โอ้ไม่เข้าไม่เข้าข้าแข็งแกร่งที่สุดแล้ว
ใครว่าล่ะฤทธิ์มันยังไม่ออกเว้ย เกือบตายเลย
ว้า
โอ้ไม่ไฟมันกำลังลุกท่วมตัวฉัน
<laughs> บอกแล้วไงนี่คือพลังที่แท้จริงของบักแตงโม
เอาฉีดน้ำเอาฉีดน้ำเอาฉีดน้ำ